ที่ประเทศจีนมีพายุทรายเป็นประจำ และมักเกิดในเขตมองโกเลียในมณฑลซินเจียง กานซู่ ชิงไห่ ที่ราบสูงหวงถู พายุทรายที่เกิดในพื้นที่เหล่านี้ ลอยได้ไกลจนเข้าถึงเมืองปักกิ่งที่มณฑลเหอเป่ยและภาคอีสานของประเทศจีน บางครั้งก็ลอยไปได้ไกลถึงเกาหลีและญี่ปุ่นเลยทีเดียว สาเหตุก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดี พายุทรายเกิดจากลมแรงของพื้นที่ที่อุณหภูมิสูง พัดพาฝุ่น ทราย แล้วก็ดินแห้ง ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วก็พัดกระจายไปไกล พายุทรายเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าที่คิดนะครับ เพราะในพายุมีทั้งอนุภาคใหญ่อย่าง พี เอ็ม สิบ และอนุภาคเล็กอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า สร้างปัญหาให้กับระบบทางเดินหายใจ ระคายเคืองตา แล้วก็ก่อให้เกิดโรคผิวหนัง ลดทัศนวิสัย เป็นอันตรายกับผู้คนบนท้องถนน เที่ยวบินก็ต้องดีเลย์ ข้อมูลจากศูนย์ภัยพิบัติของจีนว่า ความเสียหายที่พายุทรายทำให้กับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมีมากกว่าพันล้านหยวนต่อปีเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับผลกระทบทางอ้อมที่พายุทรายทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายนะครับ ใครอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ดูประกาศเตือนดีๆ และอย่าลืมปิดหน้าต่างกันนะครับ